วัดหลวงพ่อปานคลองด่าน ชื่อเดิมว่าวัดบางเหี้ยนอก วัดได้เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมาด้วยความศรัทธาเริ่มใสเกิดจากวัดปฏิบัติของหลวงพ่อปานด้วยหลักของธรรมะ อาตมาก็ขออวยพรให้กับท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ เจริญพรกำเนิดไทย วันนี้อาตมาภาพในนามของเจ้าอาวาสวัดมงคลโคธาวาสวัดหลวงพ่อปานคลองด่าน ชื่อเดิมว่าวัดบางเหี้ยนอก วัดนี้สร้างมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาพศ สองพันสามร้อย มีแม่น้ำผ่านทะลุไปถึงอยุธยาเชื่อมสัมพันธ์กัน ก็เลยเกิดนามเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำบางเหี้ย วัดได้เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมาด้วยความศรัทธาเริ่มใสเกิดจากวัดปฏิบัติของหลวงพ่อปานได้นำประชาชนพัฒนาถิ่นให้มีความสุขความเจริญด้วยหลักของธรรมะ คือสัมมาทิฏฐิในการประพฤติปฏิบัติความเห็นชอบต่างๆ ชี้ทางสายกลางให้ประชาชนได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ สิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่ประชาชนทั้งหลายได้ศรัทธาเลื่อมใส องค์หลวงปู่ที่หล่อหลังอาตมานี้ได้หล่อขึ้นตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อหล่อเสร็จหลวงปู่ถึงได้มรณะ วันมรณภาพของหลวงปู่ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา ประวัติความเป็นมาจากที่กล่าวมาแล้วก็เกิดประเพณีวัฒนธรรมเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการประเพณีแห่หลวงปู่ออกทะเลทุกขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบสองปฐมเหตุที่เป็นสี่ค่ำเพราะถือว่าได้ระลึกนึกถึงหลวงปู่ได้พาญาติโยมสาธุชน ออกปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์ ใน วันนั้นนี่คือเป็นประเพณีที่ตกทอดสืบมาจนถึงณปัจจุบัน อาตมาก็ขออวยพรให้กับท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญขอบารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาให้ท่านคิดดีทำดีแล้วปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งใจให้สำเร็จผลก็จงปรากฏเกิดขึ้นให้สำเร็จด้วยบารมีหลวงปู่ปกปักรักษาขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเถิดเจริญพร